ครับก็มาล้างวาล์วกันก็เดี๋ยวขอแกะก่อนดีกว่า แกะไอตัวแกนวาล์วเนี่ยตัวเนี้ยมันก็จะเป็นเกลียวซ้ายหมดเลยนะครับผม มันจะเป็นเกลียวซ้ายให้ระวังหน่อยครับเรื่องระบบวาล์วเนี่ยมันจะเป็นเกลียวซ้ายกันนะครับผมมันไม่เป็นเกลียวขวาเดี๋ยวเราก็จะจัดการ แกะก่อนนะครับผม จัดการปลดสายก่อนนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวเราต้องปลดสายออกก่อนครับ มันก็จะตายหมดเลยครับผมตัวนี้มันที่จริงมันจะกดลงนะครับผมตัวเนี้ยกดลงแล้วปลดได้ ทีนี้มันตายหมดเลยครับผม เราตัวแนกฉีดข้างบนเลย ให้มันหันได้นะครับผม เดี๋ยวเราแกะตัว ใบวาล์วก่อนดีกว่า โอ้ยเหนื่อยเลยครับผม โอเคออกมาแล้ว ไอตัวเนี้ยมันจะไม่เหมือนพวก TZ นะครับผม TZ นี่มันก็มีตัว L ตัว R เหมือนกันนะครับผมแต่มันก็มาตีกาที่มอเตอร์นี่แหละแต่ตัวนี้ไม่ต้องไปจำอะไรมากครับผมอีกข้างมีเกลียวอีกข้างไม่มีเกลียวครับผมไอตัวนี้มันก็เอาเข้าไปอยู่ในตำแหน่งของมันอย่างเงี้ยอยู่ด้านซ้ายด้านขวามันบ่งบอกไปแล้วนะครับผมอันนี้ มันก็จะมีแหวนลีๆอย่างเงี้ยซับนอกซับในนะครับผมอย่างเงี้ยไม่ต้องไปตกใจมัน โอเคเดี๋ยวเราขั้นแรกเราเอาไอ้นี่ออกเสร็จแล้วเราก็ลองเลยนะครับว่า วาล์วมันตายหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะวิธีทดลองให้ดู ไอ้ตัวนี้ที่จริงมันเลื่อนได้ครับผมมันก็จะตายไปแล้วครับผม เนี่ย มันก็ไม่ได้ถูกใช้งานมานานมันก็จะฝืดๆขั้นแรกเราก็มาลองบิดแกนวาล์วดูครับผมโอ้โห นี่มันตายมอเตอร์มันคงรูดไปหมดแล้วล่ะครับผม เราก็เอาเราบิดไม่ไหวแล้วก็เอาไอ้ตัวเนี้ยใส่เข้าไป หูเกี่ยวครับผม ขาเกี่ยวมอเตอร์วาล์วไอ้ ใบเปิดวาล์วนี่ครับผม เนี่ยมันไม่ไหวไปแล้วครับมันตายครับผมอันเนี้ยถอดไม่ธรรมดาเลยนะครับผมเนี่ยอันเนี้ยเรื่องจริงผ่านจอเลยนะครับผม อันนี้จะเลยเดี๋ยวผมจะมา ดูวิธีออกกันครับผมอันเนี้ยเอาออกยากไม่ใช่ธรรมดาผมต้องแกะชุดนี้ก่อน เดี๋ยวผมรื้อชุดนี้ผมจะไปให้ดูนะครับผมอย่าคลิปมันยาว ครับเราแกะออกมาหมดแล้วโอ้แกะยากมากเลยครับผมนี่ลูกสูบครับผม ลูกสูบก็ เกิดอาการดินเข้ามานะครับผมฝุ่นละอองเข้าก้านก็เลยคอนไปหมดเลยครับผม เดี๋ยวต้องอัดก้านมันนะครับผมอันนี้ ก็แหวนสึกหมดเลยครับผม เดี๋ยว เราไป แกะวาล์วกันดีกว่าครับผมอันนี้ก็แกะครั้งแรกก็แกะยากนะครับผมมาเอาเสื้อสูบออกจากรถนี่ยากมากเลยนะครับผมเพราะมันจะเป็นบูทนี่นะครับผมเนี่ยบูท2ตัวเนี่ยมันจะขี้สนิมกินครับผมมันก็เลยจะยากนิดนึง อันนี้ก็เดี๋ยวมาดูวิธีเอาวาล์วออกกันนะครับผม ลูกวาล์วครับผม มันติดอยู่นี้มันไม่เปิดนะครับผมเนี่ยที่จริงมันจะเป็น บิด เป็นลิ้นกระเดื่องนะครับผมอันเนี้ยวาล์วตัวนี้เป็นลิ้นกระเดื่องครับผม มันจะไม่เหมือน TZ นะครับผม TZ มันจะเป็นลูกกลม มันก็ องศาการตายมันก็จะไม่ค่อยตายเหมือนไอตัวนี้นะครับตัวนี้จะตายง่ายกว่าครับผมถ้าเป็น TZR นี่ก็จะตายยากครับผมเพราะมันจะเป็นลูกครับผมมันนั้นจะเป็นลูกนะครับ เป็นลูกแล้วก็จะเป็นปีเนียมแต่ข้อเสียของมันก็คือเสียง่ายนะครับผมวาล์ว TZ นะครับผมมันก็ ถ้าเก่ามากๆก็จะเกิดอาการคอนแล้วก็จะดังแตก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 นะครับที่เคยซ่อมเจอมานะครับแต่ไอตัวเนี้ยเสียยากครับผมแต่ถอดออกยากเวลาเขม่ามันเกาะนะครับข้อเสียมันคือจะตายง่ายกว่าครับผม ตายง่ายกว่าไอตัววาล์ว TZ นะครับอันนี้ก็จะบิดไม่ค่อยออกบิดไม่ได้เลยครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีถอดกันดีกว่านะ ตัวนี้ถอดวิธีถอดก็คือ FC อย่าเอา อะไรมางัดนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยงัดออกเงี้ยไม่ได้เลยครับผมจะตอกออกฝั่งนี้ก็ มันไม่ทะลุครับผมมันต้องดึงออกข้างนี้ด้านเดียวนะครับ ตัวนี้มันก็ไม่มีจิ๊กนะครับมีจิ๊กล็อกกันมันลุนเฉยๆแต่ไม่ใช่จิ๊กล็อกกัน ไม่ให้แกนวาล์วหลุดไม่ใช่นะครับจะใช้ซินบังคับมากกว่าเดี๋ยวเราแกะซินทิ้งไปเลยเพราะซินมันเก่าละเดี๋ยวแงะซินทิ้ง แล้วก็เดี๋ยวต้องดูดออกครับตัวนี้ต้องดูดออกนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูพร้อมกันโอเค เดี๋ยวผมแงะซินก่อน ครับหลังเรางัดซินออกไปแล้วเราก็เดี๋ยวมาเอาแกนวาล์วออกกันนะครับผม อย่างงัดออกนะครับผมอันนี้ งัดออกไม่ได้มัน เดี๋ยวแกนวาล์วคดนะครับผมจะเป็นเรื่องเลยนะครับ FC ทุกท่านนะครับผมอันนี้เราก็มาใช้ดูดออกใช้หัวน็อตของมันนี่แหละหัวน็อตของ ที่ขันของ เกลียว วาล์วเลยครับผมเป็นเกลียวทรายหายาก ครับเราก็มาดูดออกกันเลยนะครับผมก็ใช้เครื่องมือปกติเลยแหละ เครื่องมือที่มัน หาง่ายๆนะครับผม ก็เดี๋ยว หาเครื่องมือที่มันง่ายๆก่อน เอาแหวนมาลองครับผมหนึ่งตัวแล้วก็ขากำปู อันนี้เป็นขากำปูนะครับ จับได้ตรงไหนก็เอามาที่จริงมันมีตัวดูดครับผมแต่ รถรุ่นนี้มันน้อยก็เลยไม่มี อะไรนะครับผมเอ้ย รถมันน้อยก็เลยไม่ได้มีเครื่องมือพิเศษนะครับนี่เครื่องมือพิเศษก็เลยไม่ได้เอามาใช้นะครับผมไม่ได้ซื้อมาใช้เพราะมันน้อยมากเลย รถรุ่นนี้น้อยมากครับ แล้วรถรุ่นนี้ก็จะทนครับผมจะทน มันก็จะทนกว่ารถ รุ่นอื่นๆนะครับผมมันที่ถามว่ามันทำไมทนตัว150เนี่ยเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวผมไปหาน็อตก่อน ที่ว่ามันทนนะครับผมก็คือรถรุ่นนี้ไม่มีวัยรุ่นยุค 90 ไม่นิยมเอามาแต่งสักเท่าไหร่นะครับผมจะน้อยมากเลยครับรถรุ่นนี้ ที่จะไปแต่งก็จะมีKR นะครับผมบนท้องถนน KR แล้วก็มาTZ นะครับผมมี2รุ่นครับผมที่มัน จะวัยรุ่นเอามาแต่งนะครับผมพวกนี้จะเอามาแต่งมันก็จะพังทันทีเลยนะครับผมเพราะมันจะต้อง รีดแรงม้าออกมายังเยอะแล้วก็ต้องมาถอดกองมันขี่แล้วก็ต้องปรับเซ็ต ขยายลูกสูบให้ใหญ่นะครับผมอันนี้เรามันก็เลยเกิดอาการไม่ทนอันนี้เราก็ดึงหันดึงขึ้นมาเลยครับผม ก็ไม่ต้อง กลัวมันหันนะครับผม มันหันมันก็ มันจะอยู่ใน ใบพัดมันจะล็อกอยู่แล้วครับผมมันจะไม่หันตาม เดี๋ยวเราจะฉีดโซเน็กนิดนึง เดี๋ยวเราไปฉีดโซเน็กเข้าไปในนี้เลยนะครับผม มันจะไม่ยอมเราง่ายๆนะครับอันนี้จะไม่ยอมง่ายๆ อันนี้งานใช้งานจริงเลยครับผมเดี๋ยวมาดูกัน จริงเลย จริงแบบ เอาออกแบบยากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวดูก่อน FC ทุกท่านในเวลาใช้รุ่นนี้ก็ต้องทำแบบนี้เลยครับผมต้องดูดออก ไปงัดออกไม่ออกครับผมอย่างเงี้ยงัดไม่ออกแน่ครับผม มันจะงัดไม่ออกนะครับผมว่าแน่นขนาดดูดอย่างนี้ไม่ออกเลย เราก็จะยันมัน ยันแล้วก็คืนนะครับ ยันแล้วอย่าขืนโอเค เดี๋ยวออกมันจะยักอย่างมากก็ขึ้นมาหน่อยนะครับผม เราจะเห็น จิกมันขยับขึ้นมาแล้วต้องดูดอย่างนี้เลยนะครับผม พอมันขึ้นมาแล้วก็โซแนกฉีดเข้าไป เนี่ยฉีดเข้าไปในร่อง มันด้วยนะครับผมอันนี้ วิธีเอาออกมันก็จะง่ายกว่าตัวของ พวก KR นะครับ KR นี่ ก็จะยาก KR นี่ยากกว่านะครับผมแต่ ถ้ามันไม่ ละลายติดนี่ก็ง่ายอยู่ครับผม KR นะ ถ้ามาเจอไอ้ตัว N นี่ก็ไม่ยากเลยครับผม วิธีออกอย่างนี้เลยนะครับผม FC ดูทุกคนเลยนะครับผมดู เวลาหลุดมาแล้วมันก็จะง่ายขึ้นครับผมหลุดมาครึ่งก็มันก็จะง่ายเลยครับผม เนี่ยวิธีดูดมันมีตัวดูดอยู่นะครับผมเครื่องมือตัวดูดนี่จะมีอยู่แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีขายแล้วครับผมตัวดูด พอรถมันหมดไปแล้ว ก็เลยตัวดูดไม่มี อ้าวนี่ใช่ไหม มันก็จะขึ้นมา เสมอแล้วครับผมจิกตัวนี้ขึ้นมาเสมอเราก็ต้องหา อะไรที่มันใหญ่กว่า ให้มันค้อมจิกนี่ไปอย่ามันจะดึงขึ้นมาเองนะครับผม แล้วก็ใช้ลูกบล็อกไปเลย มันจะง่ายดีครับผม โอเค เราให้มันกง เงี่ยงมันนะครับผมแล้วก็จัดการขันใหม่ ตัวนี้ก็ไม่หนักแล้วมันจะหลุดอยู่ละ โอเค เราก็ ขัน ดูก่อนว่ามัน หลุดมาแค่ไหนนี่เดี๋ยวเราเอาครีมมาบิดออก ถ้ามันก็เลื่อนหันกระดกได้ละ เราจะเห็น ลิ้น วาล์วเนี่ยครับผมตัวนี้มันก็ขยับขึ้นขยับลงได้แล้วครับผมเนี่ย เสียงจะดังปักปักปักนะแต่ยังไม่หลุดยังไม่หลุดครับผม มันไม่ใช่ง่ายครับผม หลุดออกมาแล้วนี่ครับผมมันแกนอย่างนี้นะครับผมถ้าเราไปตอกมันเนี่ยอาจจะคดได้นะครับผมอันนี้อาจจะคดได้ครับ ที่เขม่ามันก็จะเยอะเลยครับผมเดี๋ยวจะบอกวิธีใส่อีกทีครับผมว่าใส่กลับไปแล้ว แกนมันจะกงยังไงนะครับผมอันนี้ถ้าทำคดผมว่าไม่น่าจะมีขายเลยนะครับผม FC แกะก็ต้องระวังครับแต่ต้องหาของเก่าเลยครับผมมันก็จะไปใช้กับตัว NSR ตากลมด้วยนะครับผม ตาเหลี่ยมตากลมใช้ได้หมดเลยครับ ตัวนี้ก็ เขม่ามันก็จะเยอะมันก็จะหลุดออกมายากครับผม เดี๋ยวต้องหาวิธีแงะมันก่อน มัน เนี่ยเห็นไหม มันเป็นลิ้นเฉยๆครับผมตัวเนี้ย เป็นลิ้นคล้ายๆวาล์วน้ำอะสักอย่างครับผม วาล์วน้ำประปาอะไรเงี้ย มันก็ เอาออกยากนิดนึงก็มันที่จริงมันไม่ยากแต่มันติดเขม่านะครับผมเขม่านี่แข็งด้วย ไม่ธรรมดา จะติดเขม่านะครับผม เดี๋ยวให้มันหลุดออกมา อ่ะมันหล่นเข้าไปข้างในเลยโอเคหลุดเข้าไปข้างใน นี่มันเป็นอย่างนี้ครับผม ดูเขม่าเกาะหนาเปอะเลยนะครับผมวันนี้ก็ เขาจะขี่แบบวาล์วไม่เปิดนะครับผมถ้ารถมีวาล์วเนี่ยเราขี่ใช้งานวาล์วไม่เปิดอ่ะมันจะตายทันทีเลยนะครับผมวาล์วเนี่ย ต้องให้มันกระเดื่องขึ้นลงขึ้นลงบ่อยๆนะครับผมรถมีระบบ เปิดไอเสียปิดไอเสียเนี่ยต้องใช้รอบเครื่องยนต์ให้ถึงด้วยนะครับผม ถ้าใช้ไม่ถึงนี่ มันจะให้โทษเราทันทีครับผม อันนี้ก็ ต้องรู้ด้วยนะครับผมวิธีการใช้รถพวกนี้รอบจัดต้องใช้ให้ถึงรอบด้วยนะครับผม ให้มันเปิดปิดเปิดปิดครับผม ไม่ใช่ว่าขี่ปีก็ไม่เปิด2 ปีไม่เปิดไม่ได้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมเอาไปล้าง FC ก็ต้องไปล้างแคะทำความสะอาดเขม่าในร่องข้างในนี่ให้หมดเลยนะครับผมเนี่ยตอนล้างผมก็จะไม่ ให้ได้ดูนะครับผมเพราะมัน เดี๋ยวเราไปล้างก็จะรู้ว่ามันมีซอกอยู่บนเนี่ย เราก็ ขัดให้มันเอี่ยมไปนะครับผมอันนี้ ช่องพอร์ตก็จะกว้างมากเลยครับผม ตัวนี้มันก็จะเป็น ถ้ารอบต่ำมันก็จะปิดให้ ไอเสียออกน้อยๆนะครับผมมันจะได้ไม่รอรอบนะครับผมรถก็จะพุ่งปี๊ดปี๊ดแหละถ้ามัน รอบสูงจัดแล้ว ลมอัดในกระบอกสูบมันจะเยอะมันก็ต้องเปิดขาให้เร็วนะครับผม โอเคมันไม่มีอะไรมากมาย มันก็จะไปมีปัญหาตรงที่ว่า ระบบควบคุมวาล์วตัวนี้มันชอบมีปัญหานะครับพวกไอ้ TZ พวกNSR RG Gamma เนี่ยมันปัญหาเยอะเลยสู้ KR ไม่ได้ครับคาวาไม่ได้ครับคาวาใช้รอบเครื่องเปิดนะครับไม่มีปัญหาเวลาซ่อมจะง่ายกว่านะครับผม อันนี้เดี๋ยวขอไปล้างก่อนครับผมครับเราก็ล้างหมดแล้วนะครับผมอันนี้ ก็จะเอี่ยมอย่างนี้เลยครับผมใช้ฝอยขัด แย่เข้าไปตามซอกตามมุมนี่นะครับผมเนี่ย แล้วขัดให้เอี่ยมนะครับผมเนี่ยขัดให้เอี่ยมเลย เสื้อตัวนี้ก็จะสึกเลยครับผมขาดการดูแลก็น่าเสียดายนะครับผมอันนี้เพิ่งได้ 50,000 กว่าโลที่จริงรถพวกนี้มันจะทนนะครับผมมันจะได้เป็นแสนแสนโลนะครับผมแสนโลยังไม่พังนะครับผมนี่อันนี้ก็ล้างละแกนมันอยู่อย่างนี้นะครับผมอันนี้ ตัววาล์วนี่ครับผม ลิ้นปิดเปิดวาล์วนะครับผมตัวนี้จะมีบูทในตัวนะเดี๋ยวจะบอกวิธีใส่แล้วก็มาใส่นะครับผม เดี๋ยวมาใส่กัน ครับนี้เราก็ทีนี้ FC ยังไม่เคยก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะใส่ยังไงนะครับผมอันนี้มันก็จะมีร่องนะครับผมเป็นซี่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 เป็นฟันนะครับผมเนี่ยแล้วก็จะมีอยู่อันนึงครับผมอันเนี้ยมันจะไม่มีร่องครับมันจะห่าง เขาเอาออกไปร่องนึงครับผมเป็น mark มันนั่นแหละไอ้ตัวนี้ก็ดูด้วยว่ามันไม่มีร่องเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ลองแย่ดูครับผม เนี่ย มันจะเข้าไปอย่างนี้นะมันจะเข้าไป เนี่ย แล้วเราก็ต้องให้คล่องทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับผมเนี่ยโอเค เดี๋ยวเราก็มาใส่ ไอ้พวกนี้ต้องแกะล้างหน่อยนะครับผมบูทตัวนี้บูทที่ว่าเนี่ยต้องอย่าลืมเสียบเข้าไปเลยนี้นะครับผมเนี่ยเสียบเข้าไปในแกนบูทเนี่ยล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวมันหล่นลงมาปุ๊บมันตอนล้างตอนแรกถอดมามันมีแต่เขม่าเกาะมันจะไม่หลุดพอเรา ล้างไป แล้วเขม่ามันหลุดลงมาเจอน้ำมันแล้วมันจะหลุดร่วงมาเดี๋ยวไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนี้นะครับผม เป็นบ่อยแทนอยู่ตรงนี้ ก็เดี๋ยวซินเรายังไม่ใส่นะครับผมอันนี้มันจะแย่เข้าไปอย่างนี้ โอเคตอนนี้ซินเรายังไม่ใส่ ตอนนี้ใส่ใบวาล์วยังไงนะครับผม ใส่ตัววาล์วไปเข้าไงต้องเข้าด้านหน้านี้ครับผมไอ้ที่เจาะรูนี่ก็คือไว้สำหรับลมมันจะผวนได้นะครับผมเวลาถ้ามันเปิด ปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันจะอ้าลงมาลมมันก็จะลอดเข้าไปในนี้ได้นะครับผมทีนี้เขาก็ออกแบบมาเจาะรูให้มันลอดลงมาใต้ล่างได้ไม่งั้นเดี๋ยวลมมันผวนกลับจะย้อนดัน แรงอัดนะครับผมไม่มีอะไรไอ้รูตัวเนี้ยห้ามอุดนะครับ ถ้าสงสัย โอเคแล้วก็มาใส่วิธีใส่ก็ใส่อย่างนี้เลยครับผม จะเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวผมขอขึ้น เห็นหน้ามันทิ่มอย่างนี้เราก็เอา ใบวาล์ว ตัววาล์วเนี่ยมันจะมีปากเบอร์ขึ้นบนนะครับผมอันนี้มันจะอยู่บนนะครับอยู่บนทางฝาสูบนี่ครับผม แล้วก็ใส่ ถอยหลังนี้นะครับผม วิธีใส่เราต้องใส่ถอยหลังนี้แล้วจะเอาปากเบอร์ขึ้นอย่างนี้ เราก็ใส่เลยนะครับผมอย่างนี้ สอดเข้าไป เห็นไหมเอ่ยสอดเข้าไป เดี๋ยวเรามาจับสอดเข้าไป เดี๋ยวเรามาแตะอยู่ด้านล่างครับมันมุบลงไปแล้วเดี๋ยวมือก็จะหนีกล้องเลยนะครับผมเนี่ยมันจะอยู่อย่างเงี้ย เนี่ย มันจะเข้าไปอยู่ละปั๊บ มันจะอยู่อย่างนี้นะครับผม เอาเข้าข้างนี้ไม่ได้นะครับผมเอาเข้านี้มันไม่ได้แล้วออกก็ต้องออกด้านหลังนู่นเลยนะครับผมออกด้านหลัง ออกในกระบอกลูกสูบนี่ครับผมเวลาจะทำนี่ต้อง ถึงก็ต้องรื้อฝาสูบเสื้อสูบออกมาเลยนะครับผมอันนี้เราใส่เราก็ต้องมาเอาหยดน้ำมันหน่อยครับเราทาน้ำมัน ให้มันมีการหล่อลื่นหน่อยนะครับผมทีนี้ทาน้ำมันเสร็จแล้วเราก็เอา เฟืองเนี่ยลงล่างนี้นะครับผม เฟืองตัวนี้ลงล่าง เฟืองที่มันไม่มีฟันเนี่ยลงล่างนะครับผมมันอยู่ลงด้านล่าง เราก็จับ ดัน ครับผมเนี่ยเอามือนิ้วชี้ดันตัววาล์วกระดกขึ้นมานะครับผมให้มันอยู่ในตำแหน่งของมัน แล้วเราก็เอาไอ้ มาร์กเนี่ยหันลงล่างนะครับผมที่ไม่มีหยักเนี่ยแล้วก็ลองบิดดู เนี่ยมันก็เข้าแล้วนะครับผมเนี่ย มันอยู่ด้านล่างนะครับอีอันที่ไม่มีฟันโอเคแล้วก็บิดแย่เข้าไป มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับผม FC ทุกท่านนะ เห็นไหมครับผม เนี่ยมันก็จะเป็นทรงนี้ มันก็จะเปิดปิดมาอย่างนี้เดี๋ยวผมหยิบเอากล้องมาให้ดูดีกว่ามันจะดกกระดกนะครับผม นั่นนะ โอเค ช่วงรถขี่เปิดปิดเปิดมันก็อย่างนี้นะครับผมช่วงรอบต่ำก็จะปิดครับผมช่วงรอบสูงก็จะเปิดครับผมอย่างนี้เนี่ย รอบสูงก็ เปิดอย่างนี้รอบต่ำปิดรอบสูงเปิดรอบต่ำปิดมันจะปิดมาประมาณนี้นะครับผมมันจะปิดมากครับผมมันไม่ใช่ลงมาสุดอย่างนี้มันก็ปิดประมาณนี้ องศามันจะอยู่อย่างนี้แล้วก็เปิดนี่คือกว้างครับผมโอเคการล้างวาล์วนะครับผมการล้างวาล์วแบบง่ายๆเลยครับผมแต่ก็ไม่ง่ายนะครับผม อันนี้มันก็จะ ถอดแบบยากๆครับผมตัวเนี้ยของ NSR นะครับผมดูหุ่นว่ามันเหมือนจะง่ายแต่เวลาถ้ามันถอดออกมาแล้วเนี่ยมันง่ายครับแต่ เวลาตอนมันติดก็ยากนะครับ ยากแต่ก็ยังไม่ถึงของ kr นะครับ kr นี่จะละลายติดกันเลยครับสำหรับตัวเก่าๆนะครับถ้าตัวใหม่ก็ง่ายนะครับผม ตัวเก่าๆก็จะถอดยาก ยากมากเลยถ้ามัน น้ำแห้งร้อนจัดละลายลูกวาล์วละลายยากครับอันนี้ยังถอดง่ายนะครับผม แต่ก็ ไม่ง่ายจนแบบ ง่ายเกินนะครับผม ก็ปานกลางนะครับอันนี้ก็ วิธีล้างวาล์วนะครับผมเดี๋ยววิธีเครื่องร้อน overheat นี่ก็เดี๋ยวทำพร้อมกันไปเลยนะครับผมเพราะปั๊มน้ำตัวนั้นมันรูดนะครับผม FC ก็จะรู้แล้วว่าทำยังไงนะครับคลิปนี้ก็ติดตามคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ